ลองดีานึ่งแที่เามาชมอีที่องนี่นจากเซาสุดแล้วย่างผาลองจะว่าใช้ได้นอกเลยกไปส่งจะหักทาวันตกเยืจะหายเนาะอกากจะซื้จะไปโทรเฮาหวน้วพี่น้องก็ชิพามาลองใส่เอกคุกมได้พี่น้องก็จะเซาไหมเนาะเซาแค่เซาแค่ยังสุดกับชิพามาเนาะบุษบาเพื่อมาไหว้ยังกับชิบสึเยาะว่ามหนักเนาตะกดีลังมืเบายังอี้แลอวนเออ้ายเสื้อพาเวียดอีน่เนาะ้าวอาชาดย์แงเก็บแล้วก็ส่งอยู่ทังหนวยโฆษณาพี่นู้ เอกระเจรล้นไก่จะพร้อมพื่ามาพัฒนาคำะามหาเนี่ยกระเจรร้นหก่ด้วยแต่ว่าทางย่งทานไ้าลือหัวใจไม่อเลยร์ไปกรงอยู่ึ้น่แดนนอก มันเป็นแบบมันเป็นแบบอันนี้ด้มันเป็นโคกเลยพี่นอะโคกก็จะเอิ่ว่าโคกเพื่อ

รูก่พันเจ้าพันไดแปกายทังข่าก้นปอะไรเนาะวมันเสียบนะเราคือเราเลือกเราตุตาอ้าววมันเสียบไปได้แล้วนารลุน่งอกีบนะรูลุยจเบ็ก็ชมพวกไงียต่ามนเดไดียวทำมไกาลเลกบเมีเเอาหวกปักว้เสียบไปได้เนาะเสียบเลยยังเสียบอยู่น uh, okay. so okay. uh, okay. yeah. okay. oh! ้าย well, uh, uh, ังเสียบอยู s right. <S ่เลย

น้องหลังจากซันกับปุงแลสตีมนบบถือเนาะถือสองลูกลูกที่สามฝ้าสแลดถือได้ตุ๊กตาสองตัวเนาะหกถือหกลูกเด็เขากะจาตัวใหญ่ไปเลอันไเทาไหรเทาไหร่ช็อตคนเนาะได้้าองเปนนออันนี้ปนัหน่ดังเดิมประเทศนี่มันพืชผสมกันเลยมันผสมไม่หอมยีใบผ้ามันก็พอแไ่เดกก็จะไปหมอกของเพลงเนาะ 然后，今天是星期一。 ขจาก่อนกับซาเล่พี่ลุงอาซุไปขึ้นขจ้าวะกอนพอมาเด็ดแล้วเขากับ่ีาเบิ้งขจาวพรน้องลาปังหล่าเนี่ยอาซุดไปขึ้นขจาวกันไออซีแมีเดียวพี่น้องคล้ายเลยแม่นางทั้งสองสิปิงสุดน่ะพระใจยทายหงอกัเน้องเข้าไปไปขึ้นเขาเจา ตอนนี้ก็เจากระลังหงเพ่งเน้อพี่น้องแต่เ่าแบบยันทิ่นักชิบนักงแบบนั่ง่นลจ๊ะไปไปไปนั่งนา้างนรอนอไปาเองห่างนาะมาสปิซงชุดไปผูกแขนก็กแนงลื่นล่ะตรงแล้วไปหมคุณจะ่อนก็ก็อยากวาเากับวาเชาแล้วจ้าเดินมาเดินไ่ใส่เปันึ่งแปดบากเด้อพี่น้องขณะนี้พักกันแปลงล่างก็เฉล่ยเลยก้ นั่งนี้่เนาะมาอเบงกระเจาก่อนนังไปห้เจาะตักระเจากเจ,เจากักนิ้วหนังให้ใส่ถ้ะแหลกเป็นม้าให้สักระปุกในซองโตสลีบมาดื้อนนาดิมรู้ที่ส้มเตี่ยว สุดเนาะสุดนี่แหละแต่ว่าคนละสีนั่นแหละเสียเนาอสแลใสสูตรวีนอใส่สีด,สด,อออสดำกี่คือบ้างใส่สีสขาวใส่สีดำสีขาวสีขาวรู้ได้ทันใดน่ะบอกซีบอ่ะแล้วคืออยู่บริเวณ ตะดารุ่นเก่ามันจะบมาทอองยนะู่นะะจ๊ทุกคนเนาะเฮากระชีมาหาหลกักกลิ่นผสมเนาะจ้ามะม่วง,งกระทงชิบพันกีบทงยี่สิบบาทเนาะจ้ะทุกคนก็จ่อกระชีแบบปอกมะม่วง,งสดๆเลยก็มีแจลหายนาะจ้าแจวพริกเกลือเนาะจ้ะทุกคนคล้องคล้ายหลากหลายแห้งๆทุกคนเอ้ยคล้องคล้ายคล้องอันอยู่คล้องกินเนาะจ้า พีาา่น้องยู่เันคล้ายขลามไ่เด้้าอยู่เห็นปะมเลาแน่นน้าจะีน่นเยข้าเจวงคนพ้อยู่พี่น้องขาจะก็ล้อมอ่หน้ายอยู่แล้วจะประกาศเลยยังโยมเมื่อแหเมือล่ะเด่น ีก่อนบัดสีเมือ่อกินน้ำทัมมาธรรดาวันบวสะก็ไมากินเรฟรชเราเทอเราแบบวเ,บวเบบสียเวลาจ้ดเพส้าพี่น้องซัมซัมพัละซัมพัลละเอียงัพี่นอ้อ,องเขาจะแถมอเ,เออเขาจะเวลเขาจะ จะแจกวอคฟิสหนูซื้อไม่ค่อยกิแแทบไมเลย้นะรถดีนะพี่น้องอันยืนหนาทั้งผาารถเด้อก่จะแจกฟรีขอบใจเด้อไปนั่นเลยพี่น้องก็จอดแจกรถดีกับอียงกาแฟเวอร์ดี้เบอร์ดี้แลก็เอาตัวน้องเขาจะหายซื้อหน่าจะเสียน้ำใจนะพี่น้องเป็นญาติกระทง พี่น้องเครื่องห้าวหน่าก็ได้มีไข่ลูกซื้อมาฝาก่งมีเลื้ยงไข่เนี่ยน้ำเป๊ปซี่ซื้อบักม่วงซื้อลูกศรได้เสืยดตอนนัวนึ่งก็เฉลี่ยได้ใช่ไหมเด็ดสุดบ่ได้สุด,ด,สดเขากล่ชิมเมื่อนะพี่น้องเขากล่ชิขฮอกินลูกศรก่อนจักบาดจักข้าวว้ายทำตัวจี๊ดนปเลแตกละพี่น้องแล้วกินไปลูกศรน้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันดีจ้ะอืมดูขี้นี่อ่ อะไรก็ไม่รู้เสีย